สวัสดีครับ เรามาชมคันนี้นะครับ Kawasaki Z1000 นะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี 2016 นะครับ เป็นตัวสีเทาด้านเขียวนะครับ ตอนนี้วิ่งมาแล้ว 7,000 กับ 43 กิโลนะครับ คันนี้มีท่อคู่นะครับ ท่อแต่ง มีกันดีดหลัง กันล้มนะครับ มีกาดหม้อน้ำสแตนเลส กระจกปลายแฮนด์
เดี๋ยวก็ปีกว่าที่เรามี
ตัวรถสภาพดีนะครับ สภาพค่อนข้างใหม่นะครับคันนี้ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ รถสวยจากร้านเรา KB Pro Superbike ครับ